กองทุนรวมคนไทยใจดีหรือ BKIND นะคะเป็นกองทุนที่มีจุดเด่น 3 ด้าน อันที่ 1 ก็คือเป็นกองทุนรวมกองแรกในประเทศไทยเราลงทุนโดยมีการกลั่นกรองเรื่องของ ESG ESG คืออะไร E ก็คือ environment สภาพแวดล้อม คือบริษัทนั้นจะต้องคำนึงถึงผลผลิตของเขา การทำกิจการของเขาว่าทำร้ายสภาพแวดล้อมไหม ด้านที่ 2 คือด้านความรับผิดชอบต่อสังคม คือตัว S social นะคะ
Things and left.
ด้านที่ 3 ก็คือตัว G ก็คือ Good Governance ก็คือการกำกับดูแลกิจการที่ดี นอกจากนั้นเรามีตัว C อีกตัว ตัวสุดท้ายคือตัว C ที่เราแยกออกมาเฉพาะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ย เรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยมันรุนแรงมาก และเราอยากให้มันชัดเจนว่ากองทุนนี้ไม่สนับสนุนการคอร์รัปชันและไม่ลงทุนในบริษัทที่ไม่แอนตี้คอร์รัปชันข้อที่ 2 ก็คือว่าคนที่ลงทุนเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่ลงทุน เราจะได้เป็นค่าจัดการกองทุนใช่ไหมคะ ค่าจัดการกองทุนเราได้เท่าไหร่ก็ตาม 40% ของค่าจัดการกองทุนเนี่ยจะนำแยกออกไปนะคะเป็นเงินเพื่อใช้เอาไปให้กับโครงการสนับสนุนโครงการอื่นๆ ที่ดีๆ ต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อมต่ออะไรก็ตาม ต่อที่ 3 คือ ไอ้ตัวเงินตรงเนี้ยที่มาเนี่ยมันจะมีการคัดเลือกค่ะ ก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้ คัดเลือกโครงการที่เหมาะสมที่จะนำไปบริหารต่อ นอกจากจะโอกาสในการได้กำไรเป็นกอบเป็นกำในระยะยาวแล้ว เรายังได้กำไรทางจิตใจ ซึ่งเกิดจากการเงินของเรามีส่วนช่วยสังคมทำให้ประเทศดีขึ้นทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะคะ
Now Suki saw the beauty, but she wasn't wet behind the ears. She had an A1 body and a face.